อันนี้สีขาว อืม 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 สีเขียว อืม ผักอันนี้ไม่กิน เอาออก ติ๊กต็อกครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผีให้พี่ฟังครับ โอ้ย ไม่เอาเรื่องผีน่ากลัว จะเล่าเรื่องผีอีกแล้ว ตอนนั้นแป้งล่ำก็จะเล่านี้น้องเอเชียจะเล่า จะเล่าเหรอ เรื่องผี ว่ายังไงเรื่องผี ไม่เอาอ่ะ น่ากลัว น่ากลัว นี่สีม่วง อืม อืม ขอบคุณนะครับพี่มานีกับไอ้อู ขอบคุณลูกแก้วสีม่วงแล้วก็หัวใจกอดๆครับ มากิน เคยกินข้าวเกรียบปากหม้อไหมครับพี่มานี อืม สีขาว มันไม่น่ากลัวครับ ไม่เอาอ่ะ กลัว พี่กลัว ไม่เอาอ่ะ ผี ไม่กลัวผี พี่กลัวผี <laughs> ไม่เอา อืม น้องจ๊อบสวัสดีจ้า เลิฟเจ็ดครับ สวัสดีครับยายแอล อ่า ใส่ประแจให้ยายแอลก่อน อ่า ยายแอลมากินข้าวเกรียบปากหม้อด้วยกันครับ ข้าวเกรียบปากหม้อ อันนี้สีเขียว ขอบคุณสติ๊กเกอร์สู้ๆจากยายแอลนะครับ อืม อันนี้สีม่วง สีม่วง สีม่วง อืม อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นขนมวุ้นครับ ขนมวุ้น น่ากินแท้น้องจ๊อบใช่ น่ากิน แต่ของหวานกินมากก็ไม่ดี <laughs> น้ำตาลขึ้น แต่ก็ไม่หวานมากครับ ข้าวเกรียบปากหม้อ มันออกมันๆเค็มๆเนาะ น้ำกะทิ แต่ไส้มันก็จะหวานเล็กน้อย มันก็แค่ตอนกลางวันผีไม่มีหรอก แค่เล่าตอนกลางคืนได้ อุ้ย นี่ขนมวุ้นครับ ขนมวุ้น เอาอันนี้ออก อืม กินเยอะไม่ดีค่ะ มันจะอิ่ม <laughs> ขอบคุณนะครับ ลูกแก้วสีม่วงจากพี่มณี ขอบคุณสติกเกอร์ยิ้มยิ้มจากพี่มณีนะครับ กินแล้วก็เดี๋ยวน้องจ๊อบก็จะเดินสักเท่าไหร่ ยี่สิบห้านาที เพราะว่าหลังหลังกินอาหารนี่ต้องให้เดินสักสิบถึงสิบห้านาทีครับ สิบถึงสิบห้านาทีไม่ใช่ยี่สิบห้านาทีนะ สิบถึงสิบห้านาทีครับ น้องมีตังสวัสดีค่ะจากยายแอล Channel วันนี้น้องโดมไปหาหมอครับ น้องโดม ก็เลยขึ้นเดี่ยว ตอนนั้นผมกลับ อ่าดึกผมเห็นเงาผู้หญิงกระโดดลงมาจากตึกชั้นสอง เอา อืม ไม่ต้องเล่าแล้ว น้องเอเชียกลัว กลัวพี่กลัว กระโดด ไม่เอาอะ เล่าเรื่องผีให้ดูให้ฟัง ขนมวุ้น